สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว ขอเสียงหน่อย
Yeah.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งและท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทางไทยทีวีสีช่องสามนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันรอบสุดท้ายเพื่อค้นหานักร้องกลุ่มหน้าใหม่นะครับกับมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิด
สวัสดีครับ บอยแก๊ง
Girl Group และแน่นอนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เราจะรู้กันแล้วนะครับว่าหนึ่งเดียวที่แจ้งเกิดกันแบบจะๆและได้รับรางวัลชนะเลิศจะเป็นใครเพราะว่าทีมนั้นนะครับจะได้ทั้งถ้วยรางวัลเกียรติยศและเงินรางวัลอีก หนึ่งแสน บาท
ว้าว
สัปดาห์ที่แล้วนี่เขาเรียกว่าสู้กันแบบ
ใช่ครับ
ไม่ยอมแพ้เชื่อเฉือนกันนิดๆหน่อยๆนะครับ
เชือดเฉือน ในสัปดาห์นี้นะครับ มีอีกสองสไตล์นะครับ นั่นก็คือดิสโก้และฟรีสไตล์ครับ
ว้าว ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักคณะกรรมการของเรากันก่อนดีกว่าคุณจอนนี่
ครูทันธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ครับ คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ คุณปังประกาศิทธิ์โบสุวรรณครับ
ตอนนี้ต้องมาพบกับโค้ชทั้งห้าของเราซึ่งมีหน้าที่ทั้งแนะนำทั้งฝึกทั้งสอนและช่วยให้น้องๆนะครับแสดงความสามารถออกมาได้อย่างเต็มที่มีใครกันบ้างครับคุณจอนนี่
ครับ มิสเตอร์โจอี้
นั่นน่ะ <laughs> วันนี้หล่อวันนี้มาชุดหล่อวันนี้มาชุดหล่อ
ท่านที่สองครับ คุณเบลชานาดา
โว้โว้
และคุณเดบบี้บาโซ
โอ้โห
คุณต๊อกสุภกร โอ้โห ท่านสุดท้ายครับ คุณอุ้ยบุดาเบลสครับ ใช่ครับ
เป็นฮิปฮอปที่ไม่เหมือนใครจริงๆท่าเขาแต่ละท่า เอาละครับและเวทีที่กำลังจะเริ่มต้นความสนุกสนานกับการแข่งขันที่จะทำให้เวทีนี้ลุกเป็นไฟกับการเต้นของน้องๆทั้งห้าทีมครับ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด วุ้นเส้นตรากิเลนคู่
ทีมแรกที่จะมาในแนวดิสโก้วันนี้ครับ
ครับผม
นั่นก็คือ Harmony ครับ
และก่อนที่จะพบกับทีมของเขาเราไปดูเส้นทางที่ผ่านมาของ Harmony ครับว่าเขามีความเพียรพยายามกันขนาดไหนเชิญชมครับ
อยากจะลองรักให้มันลึกๆค่ะค่ะคือคืออยากจะลองลึกให้มันรัก
Let's go!
อารมณ์ไม่ดีอย่างงี้มาตื้อสักหน่อยอะอารมณ์บ่จอยกันเลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมอง
โอ้โห เวทีสั่นสะเทือนทุกครั้งเลยนะพี่โน่ครับ
Harmony กับโค้ชต็อกนะครับวันนี้น่าจะทำกันได้ดีขนาดไหน
ครับ ชักอยากดูแล้วครับ
มาพบกับ Harmony
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 내 사람 마시로 네가 아닌 마시로. I want nobody, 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 nobody.
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
나는 사랑은 싫어 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody.
Let's go! Woo! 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 You know I still love you, baby. Woo! And it will never change. Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody.
넌 쉬는데 네가 아닌 한데 나보다 지역고 그냥 는 지역고 왜 이렇게 다름는 자에게는 보내려 하니 어떻게 이러니.
넌 왜 그러던 그만 넌 부족하다는 그만 이젠 그만해. 넌 나는 않잖아. 왜 원하지도 않는 건 양보해. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I don't want nobody, body. I don't want nobody, body. 난 정말 네가 아니면 네가 아니면 지난 마야. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 나 사랑 싫어, 네가 아니면 싫 I want nobody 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 nobody.
ชอบ Harmony จริงๆ ชอบในส่วนหนึ่งคือคิดเองเต้นเอง ทำกันเองหมดเลย
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาถึงใส่กันตามที่ตัวเองคิดแล้วชอบที่สุดก็คือมีท่าดิสโก้รุ่นอารุ่นพี่ด้วย
เอาล่ะครับ
<laughs> เป็นท่าหลักเลยนะมีเอามาใส่ด้วย
สมัยพี่โน่เลยใช่ไหมครับ
โอ้โหนี่แหละสมัยนั้นขออยู่เท่านี้ละควักชี้ขึ้นชี้ลง
อ่า
ก็เอามาใช้ก็เอามาใช้พี่ต๊อก แนะนำอะไรกับเพลงดิสโก้นี้บ้าง
ก็สำหรับเพลงดิโก้นะครับก็ด้วยแบบว่าพอเริ่มมาสนิทกันใช่ไหมครับ พี่ต๊อกก็อย่างที่พี่โน่รู้นะครับก็ ไม่ไม่อ่า <laughs> เพราะผมก็ไม่เหมือนก็เหมือนกันอ่าก็เลยมาเจอกันพี่ก็บอกว่ามีอะไรใส่เข้าไปเลยอ่าจัดเข้าไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าไม่ต้องกักไม่ต้องอายอะไรก็เต็มที่เลยวันนี้ก็เลยเปลี่ยนทรงผมมาทั้งทีมครับ
เป็นแอฟโรมาเลย
เป็นทรงที่พอดีขึ้น
อ่า แล้วเป็นเพลงเกาหลีอีก
นั่งรถแล้วไฟดูดพร้อมกันพอดีอย่างเงี้ยครับ
ถ้าขาบานหน่อยนะได้อารมณ์มากเลยกางเกง ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่าครับ
ครับ ครับขอเริ่มจากครูทันครับ
ทีมพวกหนูเนี่ยมีความสร้างสรรค์นะคะ ความสร้างสรรค์ในที่เนี้ยครูทันเห็นการประกวดเต้นเยอะแยะเลยนะคะ ที่เด็กมักจะเต้น cover หรือเต้นเหมือนแบบเอาเอาบุคลิกของคนอื่นมาใส่ใช่ไหมฮะแต่ว่าพวกหนูเนี่ย เอ่อเหมือน discover คือเอาเปลือกของเกาหลีออก แล้วก็เอาความเป็นตัวตนใส่ลงมานั่นคือสิ่งที่ชอบนะคะตบมือให้น้องๆเขาหน่อย
มองดูแล้วเนี่ยไม่เหมือนวง Harmony สักเท่าไหร่นะคะ ดิฉันย้อนไปถึงนึกนึกว่าวงแจ็คสันไฟว์นะคะ ไมเคิลแจ็คสันในนั้นนะคะทั้งวงหัวหัวทรงนี้กันหมดทั้งวงเลย ชอบวงนี้เหมือนอย่างที่ครูทันบอกคือเขามีความคิดสร้างสรรค์วันนี้ประทับใจบอกตรงเลยอันนี้จากใจเลยนะคะพี่ไม่ได้ชอบเพลงนี้หรอกค่ะแต่พี่ชอบสิ่งที่หนูนำเสนอมันแปลกมันสร้างสรรค์และมันหลากหลายอรรถรสดีนะคะอันนี้ขอชมเลยว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก
คุณป๋าครับ
นักร้องน้องตุ๊กกี้ใช่ไหมคะ เก่งนะคะเก่งมากนะครับที่ ยังไม่มีดนตรีขึ้นมาแล้วก็เราเราก็ร้องโอเคคราวนี้ปัญหามันมีอยู่ว่าตอนเราขึ้นต้นร้องเนี่ยมันคีย์หนึ่งแต่พอเข้าเพลงเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยน เสียงเป็นนิดนึงนะครับแต่ถือว่าเข้าใจคิดแต่ยากนะนักร้องอาชีพพี่ว่าหลายๆคนยังทำไม่ได้เลยมันจะจำเสียงยากนะครับแต่ถือว่าเป็นมีความคิดสร้างสรรค์ดี น้องๆผู้ชายทั้งสามคนเนี่ยพี่รู้สึกว่ามีกำแพงบางอย่างกั้นไว้ทำให้เราออกมาไม่สุดนะครับไม่ธรรมชาติอ่านี่นี่เสียงแว่วๆมาจากทางโค้ชนี่แหละทั้งๆที่เราดูใน
ใช่ไหมฮะ
วี ที อาร์ เนี่ยทีมนี้นี่สนุกมากนะเสียดายนะครับตอนโชว์ตอนนี้ทำให้นิดเดียวเองส่วนน้องๆผู้หญิงพี่ว่าโอเคมากแล้วนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้นะครับก็ได้รับคำชมซะมากเลยนะครับก็ต้องมาลุ้นแหละครับว่า
นะ
Harmony วันนี้เขาจะเป็นทีมที่โดดเด่นที่สุดหรือเปล่ากับโจทย์เพลงดิสโก้นะครับ
ใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ Harmony
ว้า
สนับสนุนโดยไวไวรสหมูสับต้มยำ ซองสีฟ้า มาสคาร่ามิสทีนไอออนเคิร์ฟเลิฟ เอาละครับ และโจทย์ต่อไปของเรา
นะฮะอันนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าจะต้องตัดสินกันนะฮะด้วยโจทย์นี้
ใช่แล้ว
นั่นก็คือฟรีสไตล์ครับ
ว้าวกรี๊ดกันให้เต็มที่เชียร์กันให้เต็มที่อย่าให้ทีมที่ตัวเองเชียร์นั้นหมดกำลังใจ พบกับ Harmony
มามาเต้นด้วยกันมาดูมาดูว่าชอบไหมฮุลาฮูปเป็นไงก็ใส่ก็ใส่ก็ง่ายจะตาย มีเพียงฉันและเธอไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เต้นเขาสิเต้นเขาสิเอาโยกแผ่นย้ายเอาละเอาละนะจะเริ่มในท่านี้หมุนเอากันอย่างนี้ที่เราเอาไว้เต้นกันประจำขาสัมผัสกับแขนแขนสัมผัสกับฉันน่ะ
ชอบตรงๆหมุนเป็นวงนี่แหละ exercise ฮุลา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 ฮูฮุลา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 ฮูฮุลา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 ฮูฮุลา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 ฮูมา มามาเต้นด้วยกันมาดูมาดูว่าชอบไหมฮุลาฮูปเป็นไงก็สายกับสายก็ง่ายจะตาย มีเพียงฉันและเธอไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
เต้นเขาสิเต้นเขาสิโอโยแอนยายเอาละเอาละนะที่เราจะหาดีหมุนเอากันอย่างนี้ที่เราไว้ที่กันมาเธอ ขาสัมผัสกับแขนแขนสัมผัสกับฉัน เท้าตรงตรงหมุนเป็นวงนี่แหละ exercise ฮุลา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 ฮู ฮุลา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 ฮู ฮุลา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 ฮู ฮุลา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 ฮู
Let's go ahead.
ฮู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 ฮุลาฮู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 ฮุลา
Hey. Woo-hoo, woo-hoo. One, two, three, let's go, yeah!
ขอบคุณครับ
โอ้โห
มันอีกแล้วมันอีกแล้ว
Harmony วันนี้มีอะไรอยากบอกโค้ชต๊อกบอกได้เลยครับ
ในทุกครั้งที่เราได้เจอกันนะครับพี่ต๊อกก็จะให้ความรู้เราต่อแล้วก็ขอบคุณพี่ต๊อกมากที่แม้กระทั่งจะทำงานมา ตีหนึ่งตีสองแต่ก็โทรหาพวกเราแล้วก็ ทำงานช่วยพวกเราตลอดนะครับแล้วนอกจากจะขอขอบคุณพี่ต๊อกแล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆโค้ชทั้งสี่คนด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีพวกพี่ก็ไม่มีพวกเรามายืนตรงนี้ด้วยเช่นกันครับผม
โอ้ เอาล่ะคุณต๊อกอยากบอกอะไรน้องๆ Harmony บ้างครับ
จริงๆแล้ว ทีมของ Harmony นะครับเป็นทีมที่ มันอยู่ในใจของของพี่มาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่วันที่พี่เลือกเราแล้ว นะครับเป็นทีมที่สนุกสนานมากนะครับและเป็นทีมที่ มีความ พยายามมาก เราเข้ามาถึงในรอบหนึ่งในห้าเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำเร็จแล้วครับ แล้วก็สิ่งที่สำเร็จที่สุดก็คือ น้องชนะใจพี่ไปแล้วครับผม
ขอบคุณครับ
ผมว่าไม่ใช่ชนะใจโค้ชคนเดียวหรอกครับ Harmony ก็เป็นอีกทีมที่ชนะใจคนดูหลายหลายคนทั้งประเทศนะครับ เอาล่ะครับตอนนี้ต้องมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราแล้วครับ
ครับครูทันครับว่ายังไงครับ
น้อง Harmony เนี่ย มีความเป็นทีมเวิร์กนะคะที่ดี สิ่งหนึ่งที่จะทำให้หนูไปไกลได้ได้อีกนั่นก็คือลองหาทางใหม่ๆให้ตัวเอง จากนี้ไปไม่เป็นไรอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ หนูจะได้หรือหนูจะไม่ได้แต่พี่ทันเชื่อว่าจิตใจหนูไม่เคยแพ้และถ้าหนูเปิด รับสิ่งใหม่ๆมันจะทำให้หนูไปอีกไกลเพราะหนูมีใจนักสู้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บอกตรงเลยว่าชอบมากๆเลย ความสามารถเก่งมากๆ คือหนูเต็มที่กับมันทุกรอบ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเสื้อผ้าหน้าผม พี่ตั้มรู้สึกว่าหนูทุ่มเทกับมันจริง ๆ เลยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆเลย เขาบอกว่าชนะคนอื่นเนี่ยก็แค่คนเก่ง แต่ชนะตนเองเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะคะ อืม
ขอบคุณค่ะ
เราทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งเจ็ดคนเนี่ยมีความสามารถนะครับ เด่นชัดๆเลยคือเรื่องของการเต้นนะครับสเต็ปต่างๆ แล้วก็ความพร้อมเพรียงความเป็นทีมเนี่ยถือว่าดี แต่การการร้องอาจจะต้องไปฝึกฝนอีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยครับ และพวกเขาคือ Harmony
เขาทั้งห้าคนเนี่ยเขามีความสุขกับการแสดงของเขาทุกรอบเลย